นี่มา ตำส้มกลางวันที่บ้านลูกค้าเนาะ สับมะละกอก่อนจ้า กอตันดึกเลย ลูกยาว ตำครึ่งลูกเนาะตัดไว้ครึ่งลูก อันนี้ตำครึ่งลูก ตัดไว้ครึ่งลูก ตำ กินไม่หมด ลูกใหญ่ลูกยาวมากๆ กินแบบสับเนาะเพื่อนๆเนาะขูดเอาไม่อร่อย พี่นงชอบตำแบบสับเนาะมีใครชอบเหมือนกันมั่งจ๊ะ สับเอา สับเอาจ้า ครึ่งลูกนี่ก็โอ้โห เต็มครกอะจ้ะ อร่อยดี มะกอต้นนี้ที่มาเก็บอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็มานวด ฝานมือ เราสามารถใช้มือบังคับได้จะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กนะ สำหรับคนที่ฝานเป็น อยู่ที่นิ้วชี้ของเราบังคับจ้ะ เส้นจะออกมาสวยแล้วก็กรอบ